คุณแม่เนี่ยค่ะเป็นผู้บำเพ็ญฝ่าหลุนกง คุณแม่ได้ให้เราดูคลิปวิดีโอตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับ ผู้ป่วยในเมืองอู่ฮั่น ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ แล้วบวกกับเรามีปัญหาเรื่องการนอน เนื่องจากเป็นไมเกรนแล้วก็เครียด เราปวดหัวมากเลยค่ะตอนนั้น คุณแม่เอาคลิปให้ดู สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในระหว่างที่เราดูคลิป เรา เราร้องไห้ แล้วก็พูดเก้าคำศักดิ์สิทธิ์ ในคลิปตามที่ผู้ป่วยโควิดในคลิปอะค่ะเขาได้พูด เราพูดว่า ฝ่าหลุนต้าฝ่าห่าว เจินเซินเหยียนห่าว ในระหว่างที่พูดเราร้องไห้ เราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไม แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เราเพิ่งรู้สึกตัวว่า เฮ้ย เราหายปวดหัวแล้ว กลับกลายเป็นว่าเราอยู่ดีๆหัวเราโล่งโปร่งสบาย เหมือนกับว่าเราไม่เคยปวดหัวมาก่อน มัน มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากค่ะ